นี้เห็นแบบ ช่วงนี้เห็นให้เวลากับคุณแม่เยอะกับตัวเราเองบ้างล่ะคะเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
มีเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยบ้างไหม
ไม่มีเลย
หรอ
ช็อต feel มาก
<laughs> ไม่คือด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้ยเบลอะถ่ายถ่ายไม่ถ่ายละครแล้วก็คือทำงานเยอะมันไม่มีเวลาจริงๆแต่ว่าถ้าตอนนี้ละครก็ปิดแล้วนะที่จริงอะ
อ่า
แสดงว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
<laughs> ก็อาจจะ
อ่
เอ
เพื่
า
อ
อนเพื่อนยังแบบคอยแนะนำอยู่อีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
เพราะว่า
เป็นช่วงนานเกินไป
เพื่อนเลิกแนะนำแล้วหรือยังไงว่าเราไม่เอาใจ
ใช่ เพราะว่าแบบเหมือนก็คือเหมือนเขาขี้เกียจถามแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แสดงว่าต้องใช้พรหมลิขิตเท่านั้น
โอ้โห
เพราะเพิ่งปิดกล้องไป
<laughs> โปรโมทละครไปในตัวเลย
คือนะตอนนี้คือใครเข้ามาก็พร้อมที่จะแบบเออลองศึกษาดูอะไรอย่างนี้
<laughs> ค่ะ เปิดใจ
พินิจพิจารณา
อ๋อก็ก็ความจริงก็เปิดแต่ว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแหละอืม
มีในลงในเล็กมาบ้างไหมแอบแอบมีมาบ้างไหมในลงในเล็กแอบไหมมีมีเข้ามาบ้างไหม
อะไรนะคะ ไม่ได้เช็คอ่ะ
อ่าคนที่จะเข้ามาพิชิตใจเบลล่าต้องเป็นยังไงคะ
โอ้โห เอาเป็นว่าให้เข้ามาก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
<laughs> ค่ะ
งงงงไหมสวยระดับเรายังเอ้ยไม่มีใครจริง
เนี่ยแหละมันเป็นคำว่าเลือกเยอะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
หรอ
อ่ะเลือกยังไงเลือกยังไงเลือกยังไงคำว่าเลือกเยอะของเรา
ไม่หรอกมันมันก็ไม่จริงหรอกค่ะพูดไปงั้นแหละคือความจริงยังไม่ทันได้เลือกได้อะไรอ่ะยังไม่ได้แบบเออคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นจริงจังเลยแบบก่อนหน้านี้
เหงาไหมมีมีเริ่มแบบเฮ้ยมีเรื่องเหงาเหมือนกันนะอะไร
อ่า
พอปิดกล้องละครปุ๊บเหงาเลย
เอาเลย
เหงาทันทีเลย
เออ
อืม
อาจจะสวยเกินไม่กล้าจีบ
โอ้ยเข้าถึงง่ายค่ะน่ารักอารมณ์ดีเอ้ย
แสดงว่าตอนนี้คือโสดแล้วก็มีเวลามากด้วยถูกไหมคะ
<laughs> มีเวลาด้วยใช่
มีเวลาแล้ว
อืม
โสดด้วยมีเวลาด้วย
แต่ความจริงนั่นเป็นเหตุผลหลักเลยก่อนหน้าเนี้ยที่ไม่มีเวลาแล้วแบบมันจะไปคุยไปเริ่มกับใครมันก็ไม่ใช่ไง
โสด
ก็พอ
ก็คือประกาศหนุ่มๆให้เข้ามาตอนนี้
โอ๊ยไม่เอามันเกินไป เออแต่มันก็แบบจังหวะเวลาที่ใช่แหละ
รักตัวนิดนึง
อ่า
แต่ถ้ามีละครเรื่องใหม่เข้ามาอาจจะแบบไม่ว่าง
ไม่ว่างอีกแล้วกลับมาไม่ว่างอีก
พิจารณาแล้วใช่ไหม
แล้วตอนนี้ยังไม่มีอาจจะมีอีกทีสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
<laughs> เอ้ยคุยยาวจริงจัง
อัปเดตละครหน่อยของลิขิตค่ะ
อัปเดตละครละคร
ได้ค่ะ
ในที่สุดก็
ละครพรหมลิขิตปิดแล้วนะคะ ก็จะได้ชมกันตุลานี้ค่ะ ก็อยากจะให้รอคอยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ซีรีส์รวมกี่ปีคะที่ถ่ายทำกันมา
ปีแปดเดือน
อ๋อ
อืมก็ก็ค่อนข้างนาน
เป็นยังไงบ้างสำหรับ ภาคนี้มันมันจะพิเศษกว่าตอน เคยังไง
ถามว่าพิเศษไหมเอ่อความพิเศษคือเบลกับพี่โป๊ปเล่นเป็นหลายตัวละครละกันใช่ค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันนะ ด้วยความที่เป็นบุพเพสันนิวาสมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วคือต้องมาต่อก็ก็ก็ทำเต็มที่ทำการบ้านเยอะมากๆสำหรับตัว character ใหม่ ในขณะที่ character เดิมก็ต้องเติบโตมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบหาตรงหาจุดที่มันแบบใช่ที่สุดก็เต็มที่มากๆ
อย่างอย่างภาคแรก